ซื้ออัน จานเดียวกินโลด
ทุกท่านโปรดตั้งใจน้อมนำถวายเครื่องสักการะบูชา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมะทิสังทตระโถทักขิเนนวิลุลหะโกปัจฉิเมนวิรูปักโขกุเวโลอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัฏฐังสุท้าวทัตรัฐะผู้เป็นใหญ่แห่งคนทันทั้งหลายผู้เป็นเจ้าแห่งทิศตะวันออก ท้าววิรุณหกผู้เป็นใหญ่แห่งกุมพันทั้งหลายผู้เป็นเจ้าแห่งทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ผู้เป็นใหญ่แห่งนาคทั้งหลายผู้เป็นเจ้าแห่งทิศตะวันตก ท้าวกุเวรท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่แห่งยักษ์ทั้งหลายผู้เป็นเจ้าแห่งทิศเหนือ ทั้งสี่ท่านนี้เป็นท้าวมหาราชได้มายืนอยู่ทำทิศทั้งสี่ให้รุ่งเรืองสว่างไสวแล้ว ภริตวานเมตังสเมตาปทันตา อ สุตาจิตาปริตังพนันโต สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตริเกวิมาเน ทีเปรเทสคาเมตรุวนาคหเนเคหะวัฏมิเทเต ภุมมาจยันตุเทวาชราธรา